เฮ้อในที่สุดวันที่ร้อนเงินที่สุดของกูก็มาถึงวันที่ห่วยแดก แต่ไม่เป็นไรวันนี้ดูเหมือนโชคจะเข้าข้าง เจอม้า อัคลักษณ์ทรพี ราคานี้ราคาไม่เบาแน่นอนไม่มีเจ้าของแน่อยู่ในป่าไหลปอกคอเสร็จกู
เฮ้ย มากูไอ้ เฮ้ยกูขี้แป๊บเดียวแล้วมึงทำอะไรกูไปขี้แป๊บเดียวมึงจะขโมยหมากูเหรอฮะ
อ่ะกูจะรู้ได้ไงว่าหมามึงมันไม่ชื่อบอกไหมล่ะ
มันไม่มีหรอกกูปล่อยมันเป็นตัวเดียวเนี่ย
อ้าวหมามึงมึงไม่เฝ้าแล้ว
กูเฝ้าอะไรกูไปขี้
อ่ะกูจะรู้ไหมเนี่ยมึงขี้กูเห็นหมามันยืนอยู่ตัวเดียวกูก็คิดว่ามันหมามันไม่มีเจ้าของ
กูก็ปล่อยให้มันกินยากูไปขี้แป๊บเดียว
อ่ะแล้วมึงไม่จูงไปขี้ด้วยอ่ะถ้างั้นหมามึงอ่ะ
ไอ้เดี๋ยวมันแดกขี้จะทำไง
อ้าวถ้าหมามึงหมามึงชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้เหมียว
ไอ้เหมียวบ้าอะไรไอ้หมา
ไม่ มันชื่อเหมียว
กูเพิ่งตั้งเนี่ยอัคระทรพีเนี่ย
มึงตั้งอะไรฮะ
อัคระทรพี
นี่มันหมา
เฮ้ยหยุด กูไม่ใช่หมา
หมามึงพูดได้เหรอ
กูก็ไม่รู้
กูเป็นคน
กูโดนหลอกอีกแล้วเหรอวะ
โดนหมาหลอก
มันเป็นคนได้ยังไงวะกูว่าซื้อมานะเว้ย
ซื้อมาอะไร
ประมาณพันแปดอ่ะตัวนี้ซื้อตั้งแต่เล็กอ่ะ
ตัวพันแปด
เออพันแปด
อันนี้กูเข้าใจมึงเลยมันเกิดขึ้นกันได้ความผิดพลาดเนี่ยแต่ว่ามึงก็เลี้ยงมันมาจนโตอ่ะ
เออ
แต่มึงไม่รู้ได้ไงว่ามัน
ไม่รู้ไง
มันว่ามันเป็นคนอ่ะ
แล้วมันก็ไม่บอก กูก็รู้พอมึงนี่แหละมึงเอาไปไหนก็ไปไป
มันเป็นคนนี่คือมึงไม่เอาแล้ว
ไอ้มันลอกกูวะ
แล้วมึงไปลอกเขาทำไม
มึงเอาไปเถอะ เอาไปทำอะไรก็ไปไป
มึงไม่เอาจริงอะ
ไม่เอากูส่งต่อให้มึงยี่สิบบาท
เดี๋ยวนี้ตัวยี่บาทเองเหรอวะ
โอ้เดี๋ยวนี้ถูกแล้ว
เห็นช่างร้านกูแววมา
ไปยี่สิบบาทอ่ะมึงเอาไปทำอะไรก็ทำ
อันนี้กูเอาไปตัดผมแล้วกันนะ
เออเดี๋ยวกูไปขี้ต่อยังไม่สุดเลยนะ
จะบอกว่ากลิ่นนี้คือ
เออขาตูดอยู่ ไปแล้วเดี๋ยวใบไม้หวีเป๋แป๊บ
จะมาจับแขนเสื้อกูขี้มึงหน่อยไปมึงอะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้องทุกกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สผมกลัวนะครับผมและวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับรายการกวยแบงทิกใน อี พี ที่หนึ่งร้อยจุดๆๆนะครับผมซึ่งจำไม่ได้ตอน record โอ้โห มาถึงก็แอคอาร์ตบัสโบนเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับผมเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าได้ภาคภูมิใจมากๆนะครับผมได้ได้กลับมาเจอคุณผู้ชมในรูปแบบของความเป็นหัวกรวยในการตัดผมแบบจับจ้าบเท่ๆแบบนี้นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับ และเข้ามาดูหลายๆครั้งฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมเล็กน้อยเท่านี้เองครับผมและคลิปวิดีโอสนุกสนานเฮฮาปาจิโกอย่างนี้จะเกิดขึ้นอีกหลายๆครั้งและอีกตลอดไปเรื่อยๆนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะครับผมทรงผมที่เราจะตัดในวันนี้นะครับผมซึ่งในแบบของเราก็ค่อนข้างหน้าตาหล่อเหลาเอาการอยู่พอเอาเรื่องครับผมถ้าไปยืนอยู่หน้าเทคนิคแล้วก็โอ้โหสาวก็กรี๊ดกันละงมแล้วครับเจออย่างนี้น้ำเนิมไม่ได้หยุดแล้วฮะไปเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมทรงที่เราจะตัดกันในวันนี้ซึ่งเป็นทรงที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกมากๆเลยนะครับผมชื่อทรงว่าคอมมานั่นเองนะครับผมทรงที่เราจะตั้งก็คือจะเป็นทรงกลางนะครับผมค่อนไปทางสูงอ่าทรงนี้จะมีลักษณะเด่นก็คือมีการแบบคล้ายๆกับทรงเด็กช่างเมื่อก่อนนี้แต่เป็นแบบมี volume มี texture นั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นสำหรับทรงนี้นะครับผมก็คือผมน้องเขายาวมันก็เลยได้เปรียบทีนี้มันก็เลยกลายเกือบจะเป็น curtain นั่นเองนะครับผมอ่าเราเริ่มกันด้วยการตั้งทรงเป็นทรงกลางนะครับผมผมก็จะเปิดขึ้นไปปึ๊บแบบนี้โอเค
เออเปิดแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเรียนตัดผมกับหัวกรวยนะครับเป็นคอร์สระยะสั้นนะครับผมมีทั้งออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์นะครับสามารถมาเจอตัวจริงกันได้นะครับและก็มีที่หน่วยฝึกเป็นจริงเป็นจังนะครับสำหรับใครที่เรียนแล้วตัดไม่เป็นต้องเป็นนะครับผมระยะเวลาเรียนระยะสั้นนะครับ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันและก็มีที่ฝึกให้ได้ฝึกร้านจริงกับร้านตัดผมหัวกรวยนะครับได้ลงหน้าร้านจริงของหัวกรวยเลยนะครับตัดไปแล้วไม่ต้องกลัวมือสั่นไม่ต้องกลัวอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะสอนเรื่องการตลาดสอนเรื่องการบริหารจัดการร้านตัดผมขั้นพื้นฐานและก็ได้ทรงผมพื้นฐานที่ความรู้เข้ากระบาลไปแล้วไม่มีวันออกได้นะครับผมมีความรู้ติดตัวไปทั้งชีวิตไม่มีวันอดตายแน่นอนครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่จะส่งลูกส่งหลานมาเรียนหัวกรวยวิทยายินดีต้อนรับครับผมสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์หัวกรวย ดอท คอม นะครับหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางช่องทาง Facebook Fanpage ของหัวกรวยวิทยาได้เลยครับผมหรือโทรที่เบอร์นี้ได้เลยครับผม
เบอร์ผมก็จะแปะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปเช็คดูได้นะครับผมใครที่อยากจะตัดตามก็ตัดตามได้เลยส่วนสำหรับใครที่อยากจะเรียนตัดผมกับหัวกรวยนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะฮะอ่าเรายินดีต้อนรับนะครับผมสอนทุกอย่างหมดเปลือกเท่าที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาทั้งหมดเลยนะครับผมในเรื่องของกิจการการทำประกอบอาชีพการตัดผมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมรวมอยู่ด้วยเราตัดเปิดขึ้นไปป๊าบไปแบบนี้นะครับผมพยายามทำให้มือคล่องๆเข้าไว้แค่นั้นเองครับทรงผมไม่ได้มีอะไรยากเราทำให้มันยากเองหรือเปล่าอันนั้นคือคำถามอีกแบบหนึ่งนะครับผมว่าเราทำให้รู้สึกว่ามันมีความยุ่งยากซับซ้อนจนเกินไปสิ่งที่ทำให้ยากสำหรับการตัดผมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังว่ามันคือเรื่องพื้นฐานที่ทับซ้อนกันหลายๆชั้นจนเกิดกลายเป็นความซับซ้อนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือความซับซ้อนนึกออกไหมครับผมพอเราวางความสิ่งที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานเนี่ยซับซ้อนกันหลายๆชั้นมันจะกลายเป็นคำว่าความซับซ้อนหรือเป็นความที่ชาญฉลาดนั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็เกิดจากกระบวนการความรู้ที่เป็นทักษะเบื้องต้นทั้งหมดเลยแล้วเอามาทับซ้อนกันเยอะๆนะครับผม อ่าสังเกตนะครับว่าผมจะใช้เทคนิคที่ง่ายมากๆเลยและเรียบง่าย ผมก็จะเก็บด้วยเบอร์หนึ่งนะครับผมอ่าเผินๆแบบนี้เก็บให้ด้านหลังนวลนวลกลืนนั่นเองนะครับผมถ้าด้านหลังไม่นวลเนี่ยอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับมันจะทำให้รู้สึกว่าอืมอธิบายยังไงเดียมันจะรู้สึกว่าแบบมองแล้วมันจะขัดตาทันทีอ่าเห็นไหมครับว่าตรงที่ผมเก็บขอบมันมีความนวลขึ้นแล้วพอนวลขึ้นมันก็จะรู้สึกได้ทันทีว่ามันมองแล้วนวลตาครับผมอธิบายคำพูดไม่บางอย่างมันก็อธิบายด้วยคำพูดไม่ได้ไงมันต้องเห็นภาพแต่ถ้าคุณผู้ชมเห็นภาพก็จะเห็นไปตามๆกันนะครับว่ามันมีความละมุนนุ่มลึกอะไรแบบนี้ลงไปในตัวนะครับผม หลังจากนั้นผมก็จะทำการกันขอบครับผมป๊าบไปแบบนี้กันขอบ อ่ากันขอบแบบเรียบง่ายเลยนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสอะไรเยอะผมจะใช้วิธีการกันขอบแบบเบสิกเลยก็คือแบบ ให้เว้าเข้าตามรูปนะครับผมสังเกตดีๆนะครับผมจะใช้เทคนิคในการที่แบบหน้าใช้หน้าปัตเตอร์เลียนหน้าเต็มอ่าจะไม่พยายามแบบใช้หน้าปลายของปัตเตอร์เลียนนะครับซึ่งมันจะทำให้สายตาเรามีความตรงน้อยกว่าหน้าของปัตเตอร์เลียนนะครับผมซึ่งไอการขึ้นรูปบล็อกโลหะพวกนี้มันคือการขึ้นรูปแบบตรงแน่นอนมันตรงกับตาเราแล้วมันวัดมาแล้วนะครับผมผมก็จะใช้เต็มหน้าอยู่เสมอนะครับอ่าเห็นไหมครับเนี่ยขนาดการที่ผมจะเก็บขอบแบบเมื่อกี้เนี่ยผมยังใช้เต็มหน้าเลย อ่าหลังจากนั้นกันขอบนะครับผมนี่ผมก็จะทำการกันขอบแบบนี้ฟ้าบทำให้เห็นกันไปช้าๆทั่วหัวนะครับผมไม่ต้องไปรีบร้อนนะครับถึงขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบอะไรเยอะนะครับผมพยายามโฟกัสไปตรงจุดที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเราต้องการที่จะทำให้มันคมเก็บขนไหลขอบให้คมสำคัญที่สุดก็คือการเก็บขนไหลขอบให้คมนี่แหละครับก็คือบางคนจะชอบไปแบบพยายามที่จะล้วงลึกให้มันยิ่งคมจริงๆมันจะคมไม่คมขึ้นอยู่กับ trimmer ที่เราลงตั้งแต่แรกนะครับผมถ้าเราลง trimmer ไม่คมตั้งแต่แรกมันก็คือไม่คม หลังจากนั้นเป็นช่างตัดผมที่ดีก็คือการที่จะเก็บรายละเอียดของเศษผมต่างๆนะครับผมอ่านี่ผมเก็บรายละเอียดเศษผมแล้วเราก็มาดูผลงานกันนี่เห็นไหมครับอันนี้ก็คือการตั้งทรงเสร็จไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปตัดด้านบนกันครับผมเราก็จะมาทำการตัดด้านบนให้มันชวาบชวืบชวัดเฉวียงกันนะครับผมให้มันดูโลโก้โลเก้นะครับผมผมก็จะเอาอยู่ที่ประมาณจมูกพอทำไมจึงต้องจมูกลองจินตนาการดูนะครับผมที่ประมาณนี้พอเวลามันแห้งมันจะดีดขึ้นไปอยู่ในประมาณเท่าตาเลยนะครับยิ่งขึ้นอยู่กับลักษณะของผมเขาแต่ผมที่เราเห็นเนี่ยก็คือเป็นผมแบบหยักศกอ่า เขาไปดัดมานั่นเองนะครับเพื่อเพิ่ม volume แต่ผมไม่รู้ว่าผมก่อนหน้าเขาน่าจะเป็นผมตรงมากกว่านะครับผมแต่เขาไปดัดให้มันเป็น volume ทีนี้มันจะดีดมากๆเลยพอตอนมันแห้ง หลังจากนั้นผมก็สไลด์สไลด์ผมนะครับผมไปทั้งให้ทั่วหัวแบบนี้นะครับผม เรียบร้อยครับนี่เห็นไหมผมก็จากการปลายก่อนเลยเล็มๆไปแบบนี้นะครับผมให้ทั่วหัวอันนี้คือการทำให้ผมมันมีความฟุ้งปลายผมเนี่ยครับพอเวลามันมีความฟุ้งตรงเนี้ยมันก็จะรู้สึกว่าแบบมองมาแล้วมันไม่สะดุดตามันนวลปลายมันมีความฟุ้งละมุนอะไรแบบนี้ไปนะครับผมส่วนเทคนิคนี้ก็คือการ point cutting นะครับแบบ dip แล้วแต่คนจะเรียกนะครับมันมีหลายแบบมากเลยบางทีคนเรียกผิดก็มีนะ บางครั้งผมก็ยังเรียกผิดก็ยังมีเลยเพราะว่ามันมีความใกล้เคียงกันที่จริงมันเป็นพื้นฐานของเทคนิคใกล้เคียงกันหมดเลยแหละแค่ขยับมือนิดขยับมือหน่อยแม่งกลายเป็นอีกแบบนึงละ มาในขั้นตอนนี้นะครับผมก็จะทำการเซตอ่าตรงนี้ผมจะเซตให้ ข้างหน้าผมมันมีความตั้งขึ้นก่อนเพราะก่อนหน้านี้คือเขาปล่อยยาวมาตลอดเลยนะครับผมทำให้ผมมันมีความ รีบแบนผมก็เลยต้องการเป่าให้ด้านหน้ามันมี texture ให้มันยกสูงขึ้นอ่าแล้วหลังจากที่เราเซตมันจะได้ออกมาได้สวยนั่นเองนะครับผมทำแบบนี้ไปให้ทั่วหัวพยายามเช็คเช็คดูนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าจะออกมาจับเท่แค่ไหน เมื่อดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมเฟิร์สหัวกรวยขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสำหรับทรงคอมมาทรงนี้นะครับเป็นทรงกลางก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับผม อี พี หน้าเจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมกราบสวัสดีครับ